ทุกคนวันนี้เราเอาภาพทางในชนีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นภาออกกำลังกายกันดีกว่าอ้าวย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยลดระดับน้ำนักทั้งเจ็บเบาหวานจะลดปวดมื่อยจะหายไปตัวเน็กจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้ง โฮแท็กซี่อ๋อยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็สะบัดแขนไปข้ามไปข้ารีบข้า จับเตารีบปิดเกวไปด้วยปิดปิดปิดเกต้อปิดปิดปิดซายปิดปปิดขวาปปิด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 ปปิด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 ลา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 ต่อไป ้าปั่นเสื้อหมอกต้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาขึ้นสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นาปั่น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 ขวาปั่น a วาปั่นลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่ปั่นทด่ันโบกวันนี้ ก็อย่าลืมไปไปั่ไปโบกไปต่อที่บ้านด้วยนะเพื่อความรักนะดูใจ